สวัสดีครับผม
ดึงหน้าไม่ส่งแค่นั้นแหละ
นายประสิทธิ์ วิเศษวิชัยระดับชั้นม.6/6 เลขที่ 28 แผนการเรียนภาษาอังกฤษจีนครับ แผนการเรียนนี้เลือกเองหรือผู้ปกครองเลือก ให้เลือกเองครับ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดให้เรียงลำดับจากชอบมากที่สุดลำดับ1 2และ3ครับลำดับ1ชอบพละครับลำดับ2ชอบคอมลำดับ3ชอบวิทยาศาสตร์ครับ
บอลบอลทำอย่างนี้บอลทำอย่างเงี้ย
คาดหวังอะไรจากแผนการเรียนนี้ได้เรียนรู้ภาษาต่างประเทศมากขึ้นครับ
บอล ทำเงี้ยไปในกล้อง
สิ่งที่ประทับใจที่สุดในการเรียนตั้งแต่ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 ได้เจอเพื่อนๆได้เจอสังคมใหม่ๆครับ แล้วก็ได้เจอคุณครูดีๆครับ เมื่อพบปัญหาทางการเรียนและผู้คนรอบข้างเรามีวิธีการจัดการปัญหานั้นอย่างไรพร้อมยกตัวอย่างปัญหาที่พบ การเปรียบเทียบครับขยันตามงานบ่อยๆครับอย่าขี้เกียจครับ เมื่อเรากำลังโกรธมีวิธีจัดการกับอารมณ์นั้นอย่างไรก็คือมีวิธี เดิน ออกไปให้ไกลจากจุดนั้นครับพยายามสงบสติอารมณ์ตัวเองให้เยอะๆครับ หรือเงียบให้ได้มากที่สุด มีแผนการศึกษาต่ออย่างไรคณะสาขาและมหาวิทยาลัยใด แผนที่หนึ่งก็คือมหาลัย กรุงเทพธนบุรีครับ สาขาวิทยาครับ ก็ แผนที่สองก็คือ วิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านปูครับแผนอิเล็กทรอนิกส์ครับ หากจบปริญญาตรีแล้วจะเรียนต่อปริญญาโทหรือไม่ ไม่เรียนครับ หากจะต้องทำงานนักเรียนคิดว่าจะมีเป้าหมายใดเป็นหลักในการเลือกเช่นวุฒิการศึกษา ความชอบความถนัดของตนเองหรือความคาดหวังของผู้ปกครอง เลือกความชอบกับความถนัดของตัวเองครับ ชมตัวเองก็ เก่งมากๆครับที่อดทนมาได้จนใกล้จะจบม.6 แล้ว ข้อที่ไม่ชอบที่สุดในตัวเองก็คือ เป็นคนคิดน้อยครับไม่คิดอะไรให้รอบคอบก่อนลงไปทำอะไรสักอย่าง อธิบายภาพตนเองในอีก10 ปีข้างหน้าอาจจะเป็นนักบอลเดินสายเงินแสนเงินล้านครับ มีตังค์ให้พ่อแม่ใช้เยอะครับ คนที่เราชอบมากที่สุดตั้งแต่เริ่มเรียนหนังสือ เหล่าซือวิวครับ เหล่าซือวิว เหตุผลที่ชอบครูและอยากบอกอะไรกับครูนั้นเหล่าซือวิวสอนดีครับใจดี มากๆครับขอบคุณครับ